Alright, welcome back to four week challenge Stay Home Stay Fit with ZEN BODI ครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปออกกำลังกายคลิปสุดท้ายเป็นคลิปที่ สอง ของสัปดาห์ที่ สี่ ครับ คลิปนี้เราจะเน้นกลุ่มกล้ามเนื้อช่วงบนทั้งหมดเลยคือ upper body ทั้งหมดเลย แล้วก็มีเสริมด้วยกลุ่มกล้ามเนื้อช่วงล่างหนึ่งท่าด้วยหลักการเดิมก็คือไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อที่เราใช้ไปเมื่อโปรแกรมที่แล้วฟื้นตัวขึ้นครับผม เช่นเคยครับ วันนี้โค้ชบางกอกไม่ได้อยู่คนเดียวครับ วันนี้อยู่กับเบียร์เซนดีไอดอลสวัสดีครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งท่านครับขาดไม่ได้ไรอันแทง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอเค วันนี้เรามีทั้งหมด แปด ท่าครับ เจ็ด ท่าจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อช่วงบน แล้วก็ท่าที่ แปด ท่าสุดท้ายเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อช่วงล่างครับ ท่าที่ หนึ่ง เป็นท่าใหม่ครับ ท่านี้จะเป็นการจี้กลุ่มกล้ามเนื้อที่รับผิดชอบต่อความมั่นคงของหัวไหล่ กระดูกต้นแขนและสะบักโดยรวมๆครับ ท่านี้ชื่อว่า วาย ที ดับเบิลยู เอส on floor เดี๋ยวก่อนจะไปทำท่าจริงกันนะครับ มาดูเพื่อให้เห็นภาพจำลองนิดนึงเนาะ สมมุติว่ากำแพงหลังห้องนี้เป็นพื้นนะครับ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะนอนคว่ำกับพื้น หันนิ้วโป้งชี้ขึ้นเพดาน อ้าแขนขึ้นเป็นรูปตัว Y ลากลงมา อ้าแขนเป็นตัว T ดึงศอกลงมา ยกแขนขึ้นเป็นตัว W ครับ อย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง ซ้ำใหม่นะ Y T W นับเป็นสองครั้ง Y T W นับเป็นหนึ่ง Y T W นับเป็นสอง Y T W นับเป็นสาม เราจะทำทั้งหมด สิบ ครั้งครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เราจะทำท่านี้กันบนพื้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำท่านี้กันจริงๆเลยนะครับ บนพื้นครับ เราจะนอนคว่ำลงกับพื้นครับ ปล่อยเท้าลากไปเลยครับ ขาเหยียดสุดเลย และก้มหน้ามองพื้น เราจะไม่เงยหน้าขึ้นมาเยอะ เพราะมันจะทำให้คอเราโดนหักขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันสามคนครับ สาม สอง หนึ่ง Y ครับ กางแขนมาข้างๆ T ครับ W อึ๊บ อ่ะ แบบนี้นับเป็นหนึ่งต่อครับ Y T W สองครับ Y T W สาม T W สี่ Y T W ห้าละ Y T W หกครับ อย่าลืมบีบสะบักทุกครั้งที่ยกแขนขึ้นทุกตัวเลย W เจ็ด Y T W แปด Y T W เก้า สุดท้ายครับผม T W ก็จะครบทั้งหมด สิบ ครั้งครับ ท่านี้ ทำไม่ต้องเกิน สิบ ครั้งครับ ท่านี้รับรองว่าใช้แค่มือเปล่าๆ ไม่ต้องใช้น้ำหนักอะไรเลย สิบ ครั้ง พัก สี่สิบห้า วินาที ถึง หนึ่ง นาที ทำซ้ำ สามถึงสี่ รอบ ก็เมื่อยมากๆแล้วครับ โอเค ต่อกันกับท่าที่สองครับ ท่านี้เป็นท่าใหม่ครับ ท่านี้ได้ทั้งความแข็งแรง ความทนทาน และความมั่นคงของกลุ่มกล้ามเนื้อหลังด้านบนหลังด้านล่างนะครับ ท่านี้ชื่อว่า alternate dumbbell bent over row with static pause ครับ เวลาทำครับ เราจะหยิบดัมเบลขึ้นมา สองอันครับ เราก้มตัวลงไป ปล่อยแขนห้อยลง คล้ายๆท่าของสัปดาห์ที่แล้วครับ แต่ว่าเราจะเริ่มจากการดึงแขนสองข้างขึ้นมาพร้อมกัน และบีบสะบักก่อนนะ จะมีแขนสองข้างขึ้นมาก่อน แล้วถึงค่อยปล่อยลงและดึงขึ้นทีละข้างครับ ดึงเยื้องไปที่เอวเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลย หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ มันจะมีข้างหนึ่งค้างอยู่ข้างบนเสมอ สาม อ่ะ สิ่งที่ควรทำในท่านี้ครับผม ทุกครั้งที่ดึงศอกขึ้น ให้ดึงกระดูกสะบักขึ้นมาด้วยครับ สิ่งที่ไม่ควรทำคือไม่ควรหมุนตัว เพราะว่านั่นคือการที่เราไม่ใช้กล้ามเนื้อ core muscle ในการประคองสรีระเลยนะครับ โอเค ท่านี้ทำ ยี่สิบ ครั้ง สามถึงสี่ รอบครับ เดี๋ยวพวกเราจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่ะ หยิบดัมเบลขึ้นมา สอง อันครับ พับก้นไปข้างหลัง ปล่อยแขนห้อยลงตรงๆไปที่บริเวณหัวเข่า ดึงศอกสองข้างขึ้นมาค้างไว้ครับ หนีบสะบัก เสร็จแล้วค่อยไปทีละข้างครับ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดึงเยื้องไปที่เอวนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ อ้าว นั่นคือ หนึ่ง เซต ยี่สิบ ครั้งของ alternate dumbbell bent over row with static pause ครับ พัก อ่า สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาที แล้วทำซ้ำได้ สามถึงสี่ รอบเลยครับ โอเค ท่าที่สามครับ ท่านี้เราเคยทำกันแล้วกับ Cuban Press ท่าที่ฝึกทั้งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อชั้นนอก และความมั่นคงทนทานของกล้ามเนื้อชั้นในนะครับ ท่านี้มีหลายจังหวะนะ จับดัมเบลคว่ำมือ ดึงศอกขึ้นมา ศอกต่ำกว่าหัวไหล่ หมุนแขน ดันขึ้น หายใจออก ลงมาตรงนี้ ศอกต่ำกว่าหัวไหล่ ดัมเบลสูงเท่าหู คว่ำมือลง และค่อยๆปล่อยลงที่เดิมนะครับ เราจะทำท่านี้กัน สิบสอง ครั้ง ถ้าใครไหวทำถึง สิบห้า ครั้งได้เลยครับ อ่ะ มาเริ่มกัน เก่งก้นเก่งท้องนะครับ ยืดอกขึ้นครับ สาม สอง หนึ่ง อึ๊บ ดึงศอก หมุน ดัน นับเป็นหนึ่งครั้ง คว่ำ ลง ดึงศอก หมุน ดัน สอง คว่ำ ลง ดึงศอก หมุน ดันขึ้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ดละ อย่าลืมเกร็งท้องเกร็งก้นนะ แปด เก้าครับ อีกสามครั้ง สิบ สองครั้งสุดท้าย สุดท้ายครับ หมุนดันหุบแขนลงคว่ำปล่อยลง อ่า นั่นคือ Cable Press สิบสอง นะครับ ใครทำไหวได้ทำถึง สิบห้า ครั้ง พัก สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาที ซ้ำได้ สามถึงสี่ รอบครับ โอเค ต่อกันกับท่าที่สี่ครับ เป็นท่าที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่เหมือนกัน ท่านี้เหมือนกันครับ ได้ทั้งความแข็งแรงและความมั่นคงทนทานของกล้ามเนื้อมัดลึกครับ ท่านี้ชื่อว่า Arnold Press หรือบางที่ก็จะเรียกว่า Dumbbell Press with Rotation ครับผม เวลาจับดัมเบลครับ เราจะจับดัมเบลหันอุ้งมือเข้าหาตัวเอง หลังมือออกไปจากตัวเองครับ ดันขึ้นและหมุน จะมีการหมุนแขนและข้อมือร่วมด้วย ข้อควรระวังครับ เวลาดันขึ้นและหมุนนะครับ เราจะหมุนขึ้นจนกระทั่งสุดแค่นี้ ถ้าใครส่องกระจกอยู่ก็คือจะเห็นอุ้งมือตัวเองในกระจก เราจะไม่หมุนเลยไปกว่านี้นะครับ อันนี้คือเป็นการบิดที่มากเกินไปซึ่งอันตรายนะครับ แล้วก็ถ้ามองจากด้านข้างครับ เวลาดันขึ้นแขนเราจะอยู่ที่ข้างหูพอดีเนาะ ไม่เอียงไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็ไม่เลยไปข้างหลังนะครับ เกร็งท้อง เกร็งก้นเพื่อให้ตัวเป็นแกนตรงครับ ท่านี้ทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง พัก สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาที สามถึงสี่ รอบเหมือนกันครับ อ่ะ เดี๋ยวดูพวกเราทำกันครับ เอิบ หยิบดัมเบลขึ้นมา พับขึ้นมาที่บริเวณหัวไหล่ครับ สาม สอง หนึ่ง ดัน เอิบ หมุนหายใจออกครับ หนึ่ง อ่า ท่านี้จังหวะก็จะประมาณนี้เลยครับ ไม่เร็วไม่ช้า สอง สาม สี่ละ ห้า หก เจ็ด แปด ดันขึ้นปุ๊บแขนอยู่ข้างหู เก้า หนึ่งครั้งครับ อ่า นั่นก็คือ สิบสอง ครั้งของ Dumbbell Arnold Press หรือ Dumbbell Shoulder Press with Rotation ครับ ทำซ้ำได้ สามถึงสี่ รอบเลยครับ โอเค ท่าที่ห้าของโปรแกรมนี้ครับ ท่านี้เป็นท่าใหม่ที่ยากขึ้นกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ท่านี้เป็นท่าที่ฝึกกล้ามเนื้อกลุ่มหน้าอก หัวไหล่ด้านหน้า ต้นแขนด้านหลัง แกนกลางลำตัวรวมกันอยู่ในท่าเดียวครับ ชื่อว่า in and out push up ครับ เราจะทำท่านี้ สิบ ครั้ง พัก สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาที และทำซ้ำ สามถึงสี่ รอบครับผม สิ่งที่เราจะทำนะ เราจะวางมือกับพื้น โดยเริ่มจากกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย เหยียดขาไปข้างหลังสองข้างเท้าชิดกัน Push up หนึ่งครั้งลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก นับเป็นหนึ่งครั้งครับ จากนั้นหุบมือเข้ามาให้แคบ เท่าหัวไหล่ หมุนข้อศอกไปข้างหลังหุบศอก และทำอีกหนึ่งครั้งแบบนี้นับเป็นสอง กลับมากว้างหน่อย สาม แคบ ครับสำหรับท่านี้ บางท่านที่รู้สึกท่านี้ยากเกินไปสามารถทำเป็นคุกเข่า push up ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพวกเราทำสาธิตกันสิบครั้งนะครับ สาม สอง หนึ่ง กว้าง หนึ่ง แคบ สอง กว้าง สาม แคบ สี่ กว้าง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สุดท้ายครับ หุบศอกดันปุ๊บ อ่ะ ก็จะเป็นการฝึกทางกล้ามเนื้อหน้าอกเวลาเรากางแขนกว้างๆ หุบแขนก็จะได้กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังหรือ tricep และทั้งกว้างทั้งแคบ ก็จะใช้กลุ่มกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าช่วยด้วยหมดเลยครับ ทำสิบครั้ง พัก สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาที ทำซ้ำ สามถึงสี่ รอบครับ โอเค ท่าที่ หก จากทั้งหมด แปด ท่าของวันนี้ครับ ท่านี้เป็นท่าใหม่ที่ยากขึ้นมาเล็กน้อยเหมือนกัน ท่านี้ชื่อว่า Zottman Curl ครับ ท่านี้จะได้ทั้งกลุ่มกล้ามเนื้อ bicep forearm flexor forearm extensor แล้วก็ bicep ที่ว่านี่คือได้ทั้งด้านนอกและด้านใน ยังรวมไปถึงกลุ่มกล้ามเนื้อมัดลึกในหัวไหล่ด้วยเล็กน้อยครับผม ท่านี้เราจะใช้ดัมเบลสองอันจับไว้ที่ข้างๆตัว ให้ดัมเบลอยู่ที่ข้างๆขาครับ พับแขนขึ้น หายใจออก หมุนข้อมือให้คว่ำลง ปล่อยแขนลงมาข้างๆขา แบมือให้หงาย แบบนี้ครับหนึ่งครั้ง อ่ะ แบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูพวกเราทำกันครับ เริ่มจากดัมเบลอยู่ที่ข้างๆขาครับผม สิบสอง ครั้งพร้อมกันครับ สาม สอง หนึ่ง พับแขนขึ้น หมุนข้อมือ ลงมาที่เดิม แบมือ หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองครั้งครับ สิบเอ็ด อ่านั่นก็คือ Swordman Curl สิบสอง ครั้งครับ พัก สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาทีทำซ้ำ สามถึงสี่ รอบได้เลยครับผม ต่อกันที่ท่าที่ เจ็ด ครับ ท่านี้เป็นท่าใหม่ที่ยากขึ้นมากว่าสัปดาห์ที่แล้วเช่นเคยครับ ท่านี้จะเป็นท่าฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อ tricep หรือว่าต้นแขนด้านหลัง โดยมีกลุ่มกล้ามเนื้อ anterior deltoid หรือว่าไหล่ด้านหน้ามาทำงานช่วยร่วมด้วยครับ ท่านี้ชื่อว่า tricep dip on chair สิ่งที่เราต้องใช้ในท่านี้คือสิ่งที่ทุกคนมีทุกบ้านครับ คือเก้าอี้หนึ่งตัว หรือจะเป็นขอบเตียงขอบโซฟาได้หมดเลยครับผม อ่ะ วิธีทำนะครับ เราจะเอามือสองข้างวางไว้ที่ขอบเก้าอี้ ขอบเตียง ขอบโซฟา อะไรก็แล้วแต่ ให้มือสองข้างเนี่ยชิดกับก้นตัวเองเลย คือมันจะไม่กว้างกว่านี้ละ มันจะ มันจะเท่ากับหัวไหล่เท่ากับสะโพกเราพอดีเลยครับ และหมุนข้อศอกให้ชี้ไปข้างหลัง ข้อศอกจะชี้ไปข้างหลัง จะไม่แบะออกแบบนี้ ไม่ใช่นะ ชี้ไปข้างหลังครับ เชิดอกขึ้น หนีบสะบักไปข้างหลังครับ ท่านี้ทำได้สองแบบครับ ถ้าใครที่ค่อนข้างแข็งแรง สามารถเหยียดขาไปข้างหน้า งอแขนลงหายใจเข้าครับ ดันแขนขึ้นหายใจออกได้ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ยากเกินไปครับ งอขาเข้ามา ก็จะง่ายขึ้น ข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างครับ คือพยายามคีปตัวเองให้หลังเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับขอบเก้าอี้ ขอบเตียง ขอบโซฟาไว้ เช่น ถ้าหลังเราออกมาไกลๆอย่างนี้ อันนี้คือผิดนะครับ ผิดนะ ให้อยู่ชิดขอบเตียงขอบโซฟาไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพวกเราจะสาธิตให้ดูกัน สิบสอง ครั้งครับผม สาม สอง หนึ่ง ลงหายใจเข้าครับ ขึ้นออก หนึ่ง เชิดอกขึ้น ศอกชี้ไปข้างหลัง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครั้งครับ พักสัก เอ่อ สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาที และทำให้ครบ สาม ถ้าใครไหว สี่ รอบได้เลยครับผม โอเค มาที่ท่าที่ แปด ครับ ท่าสุดท้ายของวันนี้และโปรแกรม สี่ สัปดาห์ของเราครับ ท่านี้ชื่อว่า Dumbbell Front Squat เป็นท่าที่เพิ่งทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ท่านี้จะฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อก้น ต้นขา ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็กลุ่มแกนกลางลำตัว เราทำท่านี้เพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อที่เราใช้ไปเมื่อสัป เอ่อ เมื่อโปรแกรมที่แล้วฟื้นตัวได้ดีขึ้นครับผม ท่านี้ทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สามถึงสี่ รอบครับ อ่ะ วิธีทำครับ เราจะหยิบดัมเบลขึ้นมา สอง อัน พับแขนขึ้นมาที่หัวไหล่ครับ ดัมเบลจะขนานพื้น ข้อศอกข้อมือสูงเท่า เอ่อ ข้อศอกกับข้อมือกว้างเท่าหัวไหล่ครับ วางเท้าครับ ผู้ชายกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ผู้หญิงกว้างกว่าสะโพกเล็กน้อย อ่ะ เดี๋ยวมาดูพวกเราทำกัน สิบสอง ครั้งนะครับ เราจะย่อก้นอ้าเข่าออกเล็กน้อย ยืนขึ้นและเกร็งก้นครับ สาม สอง หนึ่ง ย่อครับ อ้าเข่าเล็กน้อย ยืนขึ้นดันก้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่าลืมนะ อ้าเข่าปุ๊บ ดันก้นแอนอกแปด เก้า สิบ สองครั้ง ครั้งเดียว นั่นคือ Dumbbell Front Squat สิบสอง ถึง สิบห้า ครั้งครับ พัก สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาที และทำซ้ำได้ สามถึงสี่ รอบครับ โอเคครับ เช่นเคยครับ ทำโปรแกรมนี้เสร็จแล้ว ไปต่อกันที่ cardio ครับ โปรแกรม cardio ฝึกปอดและหัวใจครับ โปรแกรมสัปดาห์นี้เช่นเคยเหมือนเมื่อครั้งที่แล้วครับ วิ่งสลับเดินระยะทาง ห้า กิโลเมตร โดยใช้เวลาให้ได้ภายใน สามสิบห้า นาที หรือกระโดดเชือก หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้ง ให้ได้ภายใน สามสิบห้า นาทีครับ และอย่าลืมว่าต้องมีวันพัก หนึ่ง วันเพื่อยืดกล้ามเนื้อทั้งตัว เพื่อเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อที่เราใช้ไปทั้งสัปดาห์ฟื้นตัวได้ดีขึ้นและลดโอกาสเสี่ยงในการบาดเจ็บครับผม อ่ะ วันนี้พวกเราสามคนฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ บาย